ฮาคิคือทุกอย่างฮาคิราชันของจอยบอยโคตรจะรุนแรงสุดๆเลยหรือแม้กระทั่งการมองเห็นอนาคตไกลๆนะครับของจอยบอยหลายร้อยปีนั้นมันเป็นวิสัยทัศน์ของเขาหรือเป็นฮาคิสังเกตนะครับที่มองเห็นอนาคตได้ไกลขนาดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ลูฟี่นั้นต้องเรียนรู้หากต้องการเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของโลกวันพีซสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้ก็คือบทสรุปแล้วนะครับก็คือเป็นการจบไปแล้วนะสำหรับภาค เอเคสนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการจบนะครับถ้าถามผมว่าสวยงามหรือเปล่าเอาส่วนตัวนะเป็นการจบนะครับภาคนี้ไปอย่างสวยงามเลยนะครับก็คือชอบเลยล่ะกับการจบแบบนี้นะครับและสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่พีคที่สุดเลยนะครับกับการจบครั้งนี้คงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องฮาคินี่แหละของจอยบอยนะครับที่ทำการกักเก็บเอาไว้นะครับในตัวหุ่นยนต์โบราณอย่างเอเมดและท้ายที่สุดนะครับเอเมดนั้นก็ปล่อยพลังออกมานะครับซึ่งเป็นพลังการทำลายล้างระดับสูงมากๆเลยสามารถนะครับทำลายนะครับพวกทหารเรือต่างๆนั้นล้มลงไปนอนกองกับพื้นได้นะครับอย่างสบายๆหรือแม้กระทั่งระดับ5ผู้เฒ่าเองนะครับที่ถูกพลังฮาคิของจอยบอยที่ผนึกเอาไว้นะครับซัดไปนะครับจนทำให้พวกเขานั้นกระเด็นไปไกลและในท้ายที่สุดนะครับที่ก่อนหน้านี้ถูกอัญเชิญมาที่เกาะเอเคใช่ไหมกระเด็นปลิวกลับไปนะครับณสถานที่ที่พวกเขามานะครับก็คือในห้องนี่แหละในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรีจัวเลยทำให้นะครับเราได้รับรู้เลยแหละครับว่าไอฮาคินะครับในเรื่องวันพีซนั้นมันก็คือทุกอย่างจริงๆนั่นแหละเหมือนที่ไคโดเคยบอกว่าโรเจอร์บอกว่านะครับฮาคิเนี่ยคือทุกอย่างนะครับมันคือทุกอย่างของจริงเลยนะครับความทรงพลังคือก่อนหน้าเนี่ยถ้าพูดถึงฮาคิในเรื่องวันพีซนะครับโอเคเราก็รู้นะครับว่าประมาณนึงคือเทพประมาณนึงเลยแต่มันก็ไปตั๋วเฉลี่ยนะครับกับการมีความสามารถพลังผลปีศาจก็เป็นเรื่องที่ดีแต่นะครับพอเราเห็นฮาคิของแชงค์โอ้ยแม่งก็โคตรเทพเลยนะครับแต่พอมาเห็นฮาคิของจอยบอยนั้นนะครับมันเป็นอะไรที่ดูเหนือไปกว่านะครับยากเกินกว่าที่พวกเรานั้นจะจินตนาการได้แต่ผมขอตะเรื่องนี้ไว้ก่อนนะเกี่ยวกับฮาคิราชันเดี๋ยวกลับมาพูดอีกทีนึงแต่ประเด็นหนึ่งที่ผมนั้นรู้สึกสนใจเลยนะครับและเป็นสิ่งที่อาจารย์โอดานั้นพยายามหยอดเสมอเลยนะครับว่าทางด้านของจอยบอยนั้นเป็นคนที่เดิมพันนะครับกับอนาคตใหม่มากๆเลยนะครับคือในยุคของจอยบอยอย่างที่เรารู้แหละว่าจอยบอยนั้นเก่งและแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับแต่เหล่าบรรดา 20 กษัตริย์นั้นทำการรวมตัวกันเพื่อทำการต่อต้านจอยบอยจึงเป็นสิ่งนะครับที่มันยื้อยุดกันมานะครับนับร้อยปีจนในท้ายที่สุดนะครับคนเรานั้นก็มีอายุไขนะครับเลยทำให้ในท้ายที่สุดเราก็ไม่รู้นะว่าจอยบอยนั้นพ่ายแพ้ได้อย่างไรแต่ก็เป็นการจบสิ้นลงนะครับจนทำให้เกิดการรวมตัวกันหลังจากนั้นนะครับ20 กษัตริย์เป็นฝ่ายชนะแล้วก็ก่อเกิดเป็นรัฐบาลโลกจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เกิดเป็นความหวาดกลัวนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกจนถึงทุกวันนี้นะครับว่าจะเกิดคนใหม่นะครับอย่างนิวจอยบอยประเด็นที่สำคัญเลยก็คือจากสิ่งที่ดรเวก้าพังพูดแหละครับว่าจอยบอยนั้นนะครับค่อนข้างเดิมพันเลยนะครับกับยุคสมัยเนี่ยก็คือยุคสมัยของลูฟี่ว่าจอยบอยคนใหม่คนนี้นี่แหละจะเป็นคนหยุดนะครับมหาสงครามคือมหาสงครามก่อนหน้านี้ที่จอยบอยคนเก่าพ่ายแพ้ไปนั้นยังไม่นับว่าเป็นการสิ้นสุดนะครับมันยังมีดำเนินต่อไปซึ่งผมเชื่อว่ามันคงมีปมบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละทำให้นะครับไอ้กษัตริย์20 กษัตริย์เมื่อยุคสมัยนั้นถึงยังกลัวนะครับการมาใหม่ของนิวจอยบอยนะครับมันคงมีปมบางอย่างเนี่ยที่รู้แหละครับว่าไอ้มหาสงครามในตอนนั้นยังไม่นับว่าจบจนทำให้พวกเขานั้นก็พยายามปกปิดเรื่องราวต่างๆไม่ให้คนนั้นนะครับไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชศึกษานะครับโพเนกิฟมันคงมีปมบางอย่างนั่นแหละในตรงนั้นแต่ประเด็นเลยก็คือ ทำไมจอยบอยคนเก่าก่อนหน้าเนี่ยถึงเป็นคนที่มองได้ไกลขนาดนั้นว่าไอ้จอยบอยคนใหม่เนี่ยเดี๋ยวทำได้นอนจะเป็นคนนะครับปิดมหาสงครามและท้ายที่สุดเราก็รู้ว่าไอ้จอยบอยคนใหม่นั้นก็คือเป็นตัวของลูฟี่ใช่ไหมอย่างที่เรารู้ในตอนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีวี่แววนะว่าลูฟี่จะแข็งแกร่งนะครับหรือนะครับการที่จอยบอยได้พูดกับเอเมดแหละครับว่าเนี่ยเดี๋ยวเขานั้นจะทำการผูกปมเอาไว้ก็คือจะใส่ฮาคิเข้าไปนะครับในตัวของเอเมดนะครับแล้วก็บอกแล้วครับว่านะครับฮาคิที่ใส่ไปนั้นนะครับจะมีส่วนสำคัญต่อเอเมดแน่นอนจะใช้ในการปกป้องในตัวของเอเมดหรือคนที่เอเมดนั้นอยากจะปกป้อง ซึ่งผมสนใจในตรงนี้นะครับว่าทำไมกันนะครับมันดูเป็นเรื่องบังเอิญเกินไปหรือเปล่า กับการที่จอยบอยนะครับใส่เข้ามาในตัวหุ่นยนต์อย่างเอเมดนะครับในท้ายที่สุดแล้วเอเมดก็ได้ใช้จริงๆ ในการช่วยเหลือนะครับนิวจอยบอยคนใหม่อย่างลูฟี่ให้สามารถหลบหนีไปได้นะครับลองนึกสภาพถ้าไม่มีเอเมดในการมาช่วยเหลือนะครับแล้วก็ปล่อยฮาคิราชันนะครับของจอยบอยในตอนนี้ ทางด้านลูฟี่นั้นก็คงจะหนีไม่ได้จริงๆเลยนะคือโอเคแหละอาจจะเห็นลูฟี่นั้นซัดผู้เฒ่าอย่างมาร์ทไปได้ แต่เหลืออีกตั้ง 3 คนนะครับนับแทเทิลไปด้วยอีก 4 คนเนี่ยจะซัดไปทั้งหมด 4 คนพร้อมกันเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่มันยากมากๆ จึงเป็นจุดที่น่าสนใจเลยแหละครับว่าหรือว่าจอยบอยคนเก่านั้นจะมีพลังระดับที่มีฮาคิสังเกตนะครับที่มองเห็นอนาคตนะครับได้ไกลโคตรๆเลยหลักร้อยกว่าปีนะครับซึ่งถ้าให้ผมพูดตรงนี้นะมันอาจจะดูกาวๆนะครับว่าเฮ้ยมันจะสามารถทำแบบนั้นได้จริง ๆ หรือเปล่า แต่มันก็เป็นประเด็นที่ไม่สามารถตัดไปได้ ซึ่งโอเคนะครับด้วยหลักของวันพีชในตอนเนี้ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะที่คนคนหนึ่งนั้นจะมองเห็นอนาคตได้ไกลขนาดนั้นนะครับแต่เอาจริงๆเลยนะครับถ้าหากย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของวันพีชเราก็ไม่คิดนะครับว่ามันจะมาจุดนี้ได้ จึงทำให้ไอ้สิ่งที่มันน่าเหลือเชื่อขนาดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางเป็นไปได้นะครับเลยเป็นจุดที่น่าสนใจนะว่าทางด้านของจอยบอยคนเก่านั้นมันต้องแกร่งจริงๆนะครับแกร่งถึงขนาดที่คนลุมเท่าไหร่ก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมการที่เราได้เห็นฮาคิราชันนะครับเอาเพียงแค่ฮาคิราชันนะของจอยบอยคนเก่านั้นเนี่ยมันโหดมันเทพขนาดนั้นได้นะครับเรื่องฮาคิสังเกตที่มองอนาคตไกลๆได้ ผมว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแล้วก็ตัดมาที่ฮาคิราชันต่อนะของทางด้านจอยบอยเนาะเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้ฮาคิราชันได้แบบทรงพลังมากๆ การโจมตีฮาคิราชันของเขานั้นนะครับที่แบบว่ามันเป็นเทคนิคนะก็คือใส่เข้าไปในเชือก และให้เอเมดนั้นนะครับทำการคลายเชือกออกมานะครับเหมือนการผนึกฮาคิราชันเข้าไปในเชือกนั่นแหละแล้วก็คลายเชือกออกมานะครับแล้วก็โจมตีเป็นฮาคิราชันนะครับใส่ศัตรู จุดนี้น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่ามันไปเหมือนนะครับกับเหตุการณ์นะครับที่เกาะเวเทเรียนะครับถ้าใครจำกันได้เนาะก็เป็นเกาะนะครับที่นามินั้นก็คือไปนั่นแหละไอ้ช่วง 2 ปี time skip นะครับที่ไปฝึก มันมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่ามันจะมีแบบว่าเป็นปมเชือกนะครับที่ผูกเอาไว้ ซึ่งอันนี้ผมว่านะครับค่อนข้างเข้าเขาเลยนะครับว่ามันเป็นปมที่ผูกกันมานะครับตั้งแต่ตอนนู้นแล้วคืออาจารย์โอดานั้นมีการหยอดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่ามันสามารถนะครับยัดพลังเข้าไปในปมเชือกได้ไอ้นี่จุดน่าสนใจเลยนะว่า ถ้าหากนามินั้นที่เรียนรู้เรื่องนี้ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับและแบบว่าถ้าแบบว่านึกสักนิดนึงนะครับบางทีแล้วไอ้เทคนิคนี้อาจจะเป็นเทคนิคนะครับที่สามารถมาสอนในตัวของลูฟี่ได้ และมันคงจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งเลยแหละที่จะเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับในช่วงเวลาที่ลูฟี่นั้นอาจจะมีฮาคิที่ทรงพลังหรืออะไรก็แล้วแต่ สามารถยัดพลังนี้ลงไปในเชือกได้และมันก็คงจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการแก้ไขสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าในตอนนี้เราไม่รู้นะแต่ก็เป็นจุดที่สำคัญเลยว่ามันมีการหยอดเอาไว้นะเกี่ยวกับเทคนิคนี้นะครับในการหยอดฮาคิเข้าไปในเชือกนะครับส่วนประเด็นที่ว่านะครับฮาคิที่เราเห็นเนี่ยฮาคิราชันที่โคตรจะรุนแรงเลยนะครับของจอยบอยที่ปลดปล่อยออกมานั้นจริงๆเนี่ยถ้าเราลองย้อนกลับไปดีๆนะมันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับกับฮาคิราชันของแชงค์ที่แชงค์นั้นเคยโจมตีเข้าใส่นะครับพลเรือเอกเรียวคุกิวนะครับที่เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับแต่นั่นนะครับไอโจมตีใส่เรียวคุกิวนั้นตอนนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าแชงค์จัดเต็มหรือเปล่าแต่นะครับถ้าพูดถึงในแง่พลังในตอนนั้นแน่นอนว่ามันยังไม่เท่านะครับของจอยบอยที่ปล่อยไปในตอนนี้นะครับซึ่งความรุนแรงในการปล่อยนั้นมันรุนแรงมากๆเลยนะรุนแรงถึงขนาดถีบผ้าผู้เฒ่านั้นกลับไปที่เดิมได้หรือแม้กระทั่งท่านอิมที่อยู่แมรีจัวนั้นยังรับรู้ได้นะครับถึงความทรงพลังและการของฮาคิของจอยบอยนะครับถึงกับกรีดร้องออกมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันแทบจะเกิน 90% เลยนะว่าทางด้านของอิมนั้นเนี่ยน่าจะเป็นบุคคลนะครับที่มาจากยุคของจอยบอยนั่นแหละครับส่วนประเด็นที่ว่าทำไมอยู่ได้นานขนาดนั้นอยู่มาถึงตอนนี้ได้อันนี้ก็ต้องรอเปิดเผยอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในการที่เราได้เห็นนะไอฮาคิที่มันทรงพลังระดับนั้นนะครับโจมตีและก็ทำลายนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าผู้เฒ่านะครับหรือแม้กระทั่งกองทัพเรือนะครับเชื่อได้ว่านะครับพวกเก่งๆในเรื่องเนี่ยหนวดดำแชงหรือใครก็แล้วแต่นั้นคงสัมผัสได้เลยนะครับถึงฮาคิที่มันทรงพลังระดับนี้นะครับโอ้อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะว่ามันก็เป็นจุดที่เข้มข้นระดับหนึ่งเลยนะครับที่เราได้เห็นแล้วว่านะครับเหมือนกับ feel แบบเราได้เห็นเป้าหมายแล้วว่าอนาคตลูฟี่นั้นจะไปในจุดนั้นได้ต้องใช้พลังไอเนี้ยแหละและพลังไอเนี้ยลูฟี่ก็ต้องไปหาอีกทีว่าจะสามารถฝึกฝนทำให้มันแข็งแกร่งได้ระดับนั้นหรือเปล่านะครับเพราะนี่ก็คือโจทย์ที่สำคัญแล้วถ้าลูฟี่นั้นจะจัดการเหล่าห้าผู้เฒ่าให้ได้ก็ต้องใช้พลังนี้เนี่ยในการจัดการในเมื่อยังไม่สามารถหาวิธีนะครับในการสั่งงานห้าผู้เฒ่าได้และเผลอๆไอ้พลังเนี่ยถ้ามันแบบว่าโจมตีแบบแรงจริงๆนะครับเผลอๆจัดการห้าผู้เฒ่าได้หรือแม้กระทั่งโจมตีในการต่อสู้ท่านอิมมันคงเป็นพลังที่มันมหาศาลมากๆเลยนะครับที่จอยบอยคนก่อนหน้านั้นมีนะครับในการใช้ในการจัดการสร้างความหวาดกลัวให้กับ20กษัตริย์ก่อนหน้านั้นซึ่งแน่นอนว่าไอเนี่ยแทบจะเป็นพลังนะครับที่จะประเคนใส่ไข่ลูฟี่ให้ลูฟี่นั้นได้ใช้พลังนี้นะครับอยู่ที่ว่าลูฟี่ของเรานั้นจะฝึกฝนได้ในระดับไหนซึ่งแน่นอนว่าความคาดหวังของแฟนวันพีซนั้นก็คาดหวังที่ภาคหน้านี่แหละเกาะหน้านะครับที่เกาะเอลบาฟว่าลูฟี่นั้นจะมีการฝึกฝนนะครับพลังตรงนี้เนี่ยในเกาะหน้าหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นความก้าวกระโดดของลูฟี่นะครับในเกาะหน้านะครับซึ่งหลายคนนั้นก็คงคาดหวังแหละครับในตัวของลูฟี่ว่าพี่แกนั้นจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับเกี่ยวกับฮาคิที่มีการปลดปล่อยมารอบใหม่ครั้งนี้เกี่ยวกับฮาคิราชันนะครับมันรุนแรงนะครับขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าปมต่างๆที่อาจารย์โอดะหยอดมาว่าจะเป็นฮาคิสังเกตในการมองเห็นอนาคตไกลๆนั้นมันมีจริงหรือไม่นะครับหรือว่าไอ้เรื่องเชือกที่ผมพูดไปนะครับว่ามันเป็นจุดนะครับที่น่าสนใจขนาดไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีชคอมเมนต์มาได้เลยนะครับซึ่งจริงแล้ววันพีชในอาทิตย์หน้าเขางดนะแต่สปอยจะหลุดมาก่อน1อาทิตย์เลยทำให้อาทิตย์นี้เรายังได้รับชมอีกนะครับซึ่งเราก็ต้องรอดูแหละครับว่าตอนหน้า จะเป็นแบบว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าจะขึ้นภาคใหม่แล้วก็คงจะแบบว่าเป็นเรื่องราวที่มันเบาๆและให้พวกเรานั้นได้รับชมนะครับอาจจะมีเรื่องไขปริศนาต่างๆนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับให้พวกเราได้รับรู้แต่ก็ถือว่านะครับเป็นการเรียกน้ำย่อยแล้วกันนะครับสู่เกาะหน้าอยากจะดูเลยนะครับจริงๆเนี่ยผมแอบชอบนะวันพีซเนี่ยเวลาจบเกาะทีไรปั๊บมันเหมือนเป็นการ reset นะครับขึ้นเรื่องใหม่ตลอดแต่เป็นการ reset ขึ้นเรื่องใหม่นะครับที่มันน่าสนใจทุกครั้งหนนี้นะครับผมก็รอดูนะครับก็เฝ้ารอดูเอลบาฟมากว่า 20 ปีแล้วนะครับในท้ายที่สุดแล้วเราจะได้เห็นแล้วล่ะสำหรับเอลบาฟนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ